1 นาทีเทคโนโลยีไทย
เดิมทีเบ้าที่ใช้ในการเผาพลอยในอุตสาหกรรมผลิตอัญมณีต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่วันนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถผลิตเบ้าเผาพลอยได้เองแล้วค่ะ
โดยนำอลูมินาวัตถุดิบที่เป็นสารทนความร้อนสูงถึง 2,050 องศาเซลเซียส ทนการกัดกร่อนสูง มาเติมสารซิลิก้า แคลเซียมออกไซด์และแมกนีเซียมออกไซด์แล้วทิ้งไว้ 1 คืน จากนั้นนำส่วนผสมมาหล่อในแบบพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ แกะแบบออกและเข้าเตาเผาด้วยอุณหภูมิ 1,700 องศาเซลเซียส ก็จะได้เบ้าสำหรับใช้เผาพลอย เพื่อให้ได้สีพลอยตามต้องการ
อุตสาหกรรมผลิตพลอยรายใดสนใจผลิตเบ้าเผาพลอยไว้ใช้เอง ติดต่อสอบถามได้ที่ 1313